โอเคครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ วันนี้มีงานอยู่ประมาณ20กว่าไร่ครับถึงบอกนะประมาณนั้นแหละทุกคนเนี่ย ตรงนี้แล้วก็นี่ก็เขาวิ่งนี้เขาเกี่ยวไปแล้วนะ แล้วก็นี่นะครับ อยู่ราวๆประมาณนั้นแหละเกือบๆ20มากับเจ้าช้างไวไฟของเราครับคันเดิม คันเก่า ก็ เป็นข้าวกข41ครับ ข้าวไม่ค่อยดีนะข้าวต้นเตี้ย เตี้ยเตี้ยจัดเลยแหละ มันรกหญ้ารกอะไรด้วยเนาะข้าวเนี้ย ถือว่าพอได้ครับก็เขียวอยู่ ติดเขียวติดอะไรนิดหน่อย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า เจ้าของนาก็ พอใจครับ ก็เพิ่งได้ไปประมาณเกือบ2 อุ้มนะ หมดไป5-6 ไร่แล้ว หมดไป5 ไร่ได้แล้วเพิ่งได้ บ้าเลย พูดมั่วได้ผมอะ หมดไปประมาณ6-7 ไร่แล้วเพิ่งได้ไป ในรถหน่อยนึง เพิ่งได้ไปประมาณ อุ้มแรกประมาณไม่เต็มอะแต่ว่าอุ้ม2เต็ม แต่หมดไปหลายไร่แล้ว เดี๋ยวไปดูตอนเกี่ยวกันเลยนะทุกคน โอเคครับผมก็ลงมาเกี่ยววิ่งล่างแล้วนะ วิ่งล่างวิ่งลึกสุดนะครับ แต่คราวนี้ค่อนข้างที่จะไม่โหลมนะอ้าว แล้วแกะอะไรแกะฟิล์มไหมนะ อ๋อ คราวนี้ไม่โหลมครับเพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยมีนะ โอ้ จะว่าไม่โหลมก็พอได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ก็ไม่ เลาะไปนี่ก็โหลมเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โหลม แถวนี้ก็เละอยู่เหมือนกันนะทุกคน เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆจะว่าไม่โหลมนะตอนแรกผมว่า น้ำมันก็พอมีนะ ก็หมดไป สองวิ่งแล้วนะครับ วิ่งบนหมดไปสองวิ่งแล้วก็เหลือ วิ่งล่างนี้หนึ่งวิ่งแล้วก็ยาวตรงนู้นหนึ่งวิ่งนะครับ โอ้แม่วันนี้อาจารย์หนูขับนิ่มแท้ ลองมาดูใกล้ๆกันบ้างครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนด้วยนะ โอเคครับตอนนี้อาจารย์หนูก็ขึ้นมาเทข้าวก่อนนะ ก็เต็มแล้วนะครับ เหลืออีก เยอะอยู่ แล้วก็เหลือแทงตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันหล่มนะครับ ก็เลยไม่ได้ลุยไป เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้าวข้างบนครับ ฮะ
เขียวหน่อย แดงแดงแจ่มนิดหน่อย
ติดเขียวนิดนึงนะครับ
จับดีหน่อยเออ ไอ้ที่เราจับดีเขาหมดอ่ะ
พอได้เล่นครับนิดๆหน่อยๆ ไปแล้วไปแล้ว โอ้เครื่องไม่ค่อยได้เร่งเนี่ยอาจารย์หนู โอ้ เละตุ้มเป๊ะเลยครับ เนี่ยเวลาเราดิ้นหล่มหรือว่าเราอะไรเนี่ยค่อยๆถอยก็มันก็จะขึ้นนะ ถ้าบางทีถ้า ดึง control เร็วเกินบางทีก็ล้อฟรีนะบางทีก็ไม่ค่อยขึ้น ก็เสร็จไปแล้วนะสำหรับตรงนี้ นะครับแถวนี้ประมาณ10 กว่าไร่เสร็จไปหมดแล้ว ก็เหลือบิ้งยาวบิ้งเดียวครับ ตอนนี้ก็เทแล้ว เกือบเต็มรถ ไปครับเดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะ โอเคครับตอนนี้ก็อาจารย์หนูก็ เต็มอุ้มอีกแล้วนะ แต่ว่าก็เหลือ อยู่นิดหน่อยครับเหลืออีก 2-3 รอบ เกือบ20 ไร่ตรงนี้ตีซะว่า20 ไร่นะผม ถึงเปล่าวะนะ เกือบ20 ไร่ประมาณ20 ไร่ตรงนี้ก็ได้ข้าวอยู่ที่ประมาณ 8-9 เกียร์หนึ่ง แต่ไม่น่าจะถึง20 ไร่นะผมก็ไม่ค่อยได้มาเกี่ยวเหมือนกันข้าวแปลงเนี่ย อาจจะประมาณ18 ไร่ได้ไหม หรือว่า 16-17 ไร่ อันนี้ผมก็ต้องขออภัยนะไม่แน่ใจราคาข้าวอยู่ที่ 8,500 นะครับ 8,500 8,600 หรือว่าจะ 8,200 8,100 นะครับหรือว่าจะเหลือ 7,900 อะไรเงี้ยแล้วแต่ถ้ารถนี้น่าจะอยู่ 8,000 ประมาณ เพราะว่ามันเขียวนะครับ ติดเขียวเพราะว่าข้าวมันข้าวไม่ดีอะมันจะอย่างนั้นแหละลักษณะจะออกไม่พร้อมกัน มีติดเม็ดเขียวบ้างอะไรบ้างนะครับ จะเหลืออยู่ 2-3 รอบครับสำหรับ ข้าว ก็เทละ อุ้มนี้ นะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ก็แล้วกันนะแบตจะหมดแล้ว ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะ ขอบคุณทุก คนที่ช่วยกันกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ก็จะดูประมาณนี้ก็แล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณครับผมสวัสดีครับ